ว้าวเงาตัวอะไรเนี่ย ว้าว โอ้โหหวังว่าจะไม่ได้บวกกันนะ <laughs> โดดมาเลย อุ้ยจะ โอ้ยเปิดตัวมาครั้งแรกเปิดตัวมาครั้งแรกยังไม่เจอลูกกระจอกอะไรแม้แต่ตัวเดียวเปิดมาเจอตัวเท่าบ้านเลยครับผมโอ้ยให้สู้ ไม่ให้สู้กับลูกกระจอกก่อนเลยทำไมเปิดหน้ากันด้วยบอสแบบนี้พุท ผมได้โอเคโอเคสับไปเลย สับไปสับไปสับไปสไลด์หลบไปดีสับสับสับหลบหลบหลบอุ้ยหลบไม่ได้น่าจะต้องหลบไปทางตรงกันข้ามนะสับสับเข้าไปอีกเติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด อุ้ย หลบทันไหม เหมือนจะไม่ทันโอเคหลบได้ สับทางด้านหลังสับทางด้านหลังหนีก่อนหนีก่อนเติมเลือดเติมเลือด เติมเลือดโอเคเติมเลือดก็ สลับ ไปทางนี้อีกทีนึงอุ้ย สไลด์ไม่ทัน สไลด์ เอาดิเอาดิเอา สไลด์ไม่ทันเว้ย สไลด์สไลด์สไลด์เข้าไปสับ เอาเอาสไลด์อีกทีเอาดิเอาดิต้องสไลด์ไม่ทันอีกเลย มา ให้ตายที่ทำไมต้องเปิดกันด้วยบอสด้วยวะเนี่ย ไม่ใช่สู้ลูกกระจอกก่อนหรือไงวะนี่ ลงไปซะ เราก็เทพขนาดนี้นี่หว่าเทคเดียวผ่านเฉยเลยเว้ย